The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
แล้วเรื่องเล่าสดหน้าใหม่ สายจากคุณต้าอาร์คชาแนลฮะ วันนี้เขามาเมื่อกี้เห็นบอกว่าอยู่ข้างนอกกลัวเสียงดัง มาเลยต้า ต้าโทรเข้ามาแล้วครับ วันนี้ต้าบอกว่าจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับพี่ ห้ามถ่ายภาพนะตอนนี้ต้าอยู่ในสายไปที่เรียบร้อยครับไปเราไปรับสายต้ากัน สวัสดีครับต้า
สวัสดีครับพี่ตั้มครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นครับ
อืม
พอดีตอนนั้นมีโอกาสได้ไปดูงาน แล้วก็ มันเป็นลักษณะเป็นทัวร์แหละครับพี่ตั้มครับทีนี้เวลาว่างเนี่ยเขาก็ได้พาไปเที่ยวนู่นนี่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมบอกชื่อเมืองได้เนาะ
อืมอืม
ผมไปที่เมืองโอกินาวาครับ
อืม
ทีนี้เมืองโอกินาวาเนี่ยมันจะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
นะครับทีนี้เขาก็ มันจะมีสวนสวนหนึ่งครับ ที่คนไทยเขาจะเรียกกันว่าสวนสันติภาพ
อืม
สวนสันติภาพนั้นจะ เขาเรียกว่าบรรจุเกี่ยวกับกระดูกของทหารสมัยนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็นั่งรถกันไป พอนั่งรถกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไกด์เขาก็บอกว่า พอเข้าไปถึงในตัวที่เป็นอาคารนิทรรศการเนี่ยนะครับ มีข้อห้ามอยู่ไม่กี่อย่าง
อืม
หนึ่งคือห้ามส่งเสียงดัง
<coughs> อืม
คุยกันได้แต่อย่าเสียงดัง สองห้ามถ่ายภาพครับ
ครับ
ผมบอกเหตุผลที่ห้ามถ่ายภาพก่อนเพราะว่า ในตัวนิทรรศการในตัวอาคารเนี่ยครับ มันจะมีทั้งที่เป็นรูปถ่ายประวัติศาสตร์
อืม
เป็น อุปกรณ์พวกปืนพวกหมวกกันกระสุนพวกอะไรพวกนี้ที่ทหารเขาใช้กัน
ครับ
มันเป็นของจริงทั้งหมด
อืม
แล้วก็ถูกผ่านการใช้งานทั้งหมดครับพี่ตั้ม
อือฮึ
ทีเนี้ยรูปภาพที่ผมบอกเนี่ย ในนิทรรศการเนี่ยมันก็จะมี หลายรูปมากไม่ว่าจะเป็นรูปการยิงปืนการอพยพแม้กระทั่งรูปศพ ก็มีเหมือนกัน
อืมอ้อ
ครับทีนี้เนี่ย ผมก็ไปกับทัวร์อย่างที่ผมบอกนี่แหละมีแม่ลูกคู่หนึ่งครับ แม่เขาก็อายุประมาณสัก40กว่าอะไรเงี้ยครับส่วนตัวคุณลูกเนี่ยเขาเป็นลูกผู้หญิง
อืม
อายุประมาณสัก15-16อะไรเงี้ยครับ
ครับ
พฤติกรรมของ คุณแม่และคุณลูกคู่เนี้ยเขาจะเป็นคนที่ ไม่อยากจะว่าเขานะแต่ว่าพฤติกรรมเขาเป็นงั้นจริงก็คือเขาไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่
เลต
ไกด์บอกให้ทำอะไรประมาณนะครับไกด์บอกให้ทำอะไรก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ทีนี้ก็ไปถึงสวนสันติภาพนี้นะครับ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปดูนู่นดูนี่ทีนี้มีแม่ลูกคู่หนึ่งครับแม่ลูกคู่นี้แหละ เขา อย่างที่ผมบอกนะเขาก็คงจะแบบ ดื้อๆรั้นๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
คุณลูกครับ อันนี้เรื่องเนี้ยไกด์เล่าให้ฟัง คุณลูกครับ ไป ยืนอยู่ที่ภาพภาพหนึ่ง แล้วบอกให้คุณแม่เนี่ยถ่ายรูปกับภาพนี้ให้หน่อย
อา
ด้วยความที่คุณแม่เขาก็ไม่ค่อยอะไรอยู่แล้ว เขาก็ ถ่ายรูปให้คุณลูกเขา นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บพอดีไกด์เห็นพอดีไกด์เขาบอกอุ๊ยอย่าอย่านะขออนุญาตอย่าถ่ายรูปนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ทันแล้วครับพี่ตั้ม
อืม อืม
ก็ถ่ายไปเสร็จ กว่าจะออกจากสวนนี้ก็ประมาณสัก 3 โมง 4 โมงเย็นของที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปกินข้าวกันอะไรกันแล้วก็กลับที่พัก นี้พอกลับที่พักเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่ง ปรากฏว่าในห้องของไกด์มีเสียงโทรศัพท์ดัง
อืม
ไกด์ก็รับสาย ก็ปรากฏว่าเป็นเสียงของแม่และลูกคู่นี้ครับ
อืม
แม่โทรมาแล้วบอกว่าคุณไกด์คุณไกด์ช่วยมาหาที่ห้องเราหน่อยตอนนี้ลูกฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ พูดอยู่คำเดียวว่า กลัวแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วพูดอยู่อย่างเงี้ยครับพี่ตั้ม
เออๆ
ทางไกด์เขาก็ ขึ้นไปหาที่ห้อง ก็เปิดประตูเข้าไปก็เจอกับน้องผู้หญิงคนเนี้ย นอนอยู่บนเตียงแล้วก็กลัวแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ค่อยๆปลอบกันอะไรกัน บางคนลูกค้าที่เข้ามาดูด้วยก็เอาพระมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็นิ่งไปได้
ครับ
ทางไกด์เขาก็เลยถามกับคุณแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่มาถึงห้องพักเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็นอนหลับไป
อา
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงลูกสาวตะโกนว่ากลัวแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วอยู่อย่างนี้
อืม
คุณแม่ก็สะดุ้งตื่นแล้วก็พยายามเขย่าตัว ของลูกว่าเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ลูกก็ด้วยความที่ไม่ได้สติอยู่แต่มือครับพี่ตั้มมือของลูกสาวเขาเนี่ยชี้ไปทางมุมห้องครับ
อา
ชี้ไปแล้วบอกไม่เอาแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้ว แล้วก็ชี้ขึ้นไปทางบนเพดานที่ตัวเองนอนหงายหน้าอยู่ชี้ไปขึ้นบนเพดานแล้วบอกพอแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วอะไรเงี้ยครับ พอลูก แม่คุณแม่เล่ามาแค่นี้
อืม
ตอนเช้าตื่นกันมาทั้งหมดก็มาถามกับตัวคุณลูกว่าเมื่อคืนน่ะเป็นอะไร
เออ
คุณลูกเล่าให้ฟังว่า นอนไปปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่า เหมือนมี ลมหายใจอ่ะพี่ตั้ม มาปะทะตรงหน้าเลย
เนี่ย
เป็นลมหายใจมาปะทะตรงหน้าเลย
อืม
ลูกสาวเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ามันแปลกๆปรากฏว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเขานอนหงายนะครับพี่ตั้ม สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ
โอ๊ยเออ
ไม่ใส่เสื้อผ้า หน้าเนี่ยเต็มไปด้วยคราบดิน คราบเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออๆ
คือนอนหงายหน้าแล้วบนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเด็กผู้ชายคนนี้ลอยอยู่นอนคว่ำแล้วลอยอยู่แล้วแบบหน้าประชันกันแบบประมาณ หนึ่งฝ่ามืออ่ะ
โอ้โฮ เออ
แล้วเสร็จแล้วพอเห็นเสร็จเขาก็ร้องกรี๊ดพอร้องกรี๊ดโวยวายเสร็จเขาก็ลืมตาอีกทีคือเด็กผู้ชายคนนี้ไปยืนอยู่มุมห้อง ยืนแล้วก็ชี้มาที่ผู้หญิงคนเด็กผู้หญิงคนนี้
อืม
เด็กผู้หญิงคนนี้ก็สติแตกเลยครับนู่นนี่นั่น ก็เลยถามคุณแม่ว่าเมื่อวานไปถ่ายรูปอะไรมา
อืม
ปรากฏว่ารูปที่เห็นนะครับพี่ตั้มเป็นรูปของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่เป็นลูกเขาอะนะ ยืนถ่ายรูปคู่กับศพเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
เฮ้ยน่ากลัวว่ะเออ
ที่ไม่ใส่เสื้อผ้า
ครับ
แล้วพอเด็กคนนั้นพอเห็นก็บอกชี้เนี่ยใช่เลยเด็กผู้ชายคนนี้ที่มาหาเนี่ยแบบนี้ใช่เลย ทางไกด์ก็คือด้วยความที่เตือนแล้วนะฮะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของทางญี่ปุ่นนะเขาจะรู้กันหมดว่าที่นี่เป็นยังไง
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าแนะนำให้ไปที่สถานที่แห่งนั้น แล้วให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปที่รูปนั้นเพื่อที่จะไป ถ้าเป็นคนไทยก็คือขอขมานะครับพี่ตั้มแต่ ทางญี่ปุ่นเขาคงไม่ได้ไม่มีพิธีการอะไรเงี้ยก็แค่ไปยืนหน้ารูปแล้วก็ไปพูดกล่าวขอขมา
อืม
ประมาณนี้ครับพี่ตั้มแล้วก็ วันนั้นก็คือทางแม่และคุณลูกเนี่ยคือเหมือนกับ คือมันจะต้องอยู่ญี่ปุ่นอีกวันหนึ่งและอีกวันหนึ่งจะต้องกลับบ้าน
อืม อืม
เขาก็เหมือนกับว่าเขาแบบไม่อยากอยู่แล้วอ่ะเขากลัวอะไรเงี้ยครับ
โอ้จะอยู่ยังไงอะ
แต่มันก็ต้องอยู่ไงพี่ตั้มใช่ไหม
อืม
เพราะมันอีกโปรแกรมอีกวันหนึ่ง
ครับ
ก็อีกคืนหนึ่งก็ไม่ได้เจออะไรครับก็จนกลับบ้าน
อืม
ก็ เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณเนี้ยครับพี่เรื่องสั้น
ครับก็แสดงว่าเหมือนกับแบบวิญญาณของที่นู่นอะเนาะเขาก็รับรู้อะเนาะว่าเราอาจจะไปทำทะเล่อทะล่าอะไรที่อาจจะไม่ถูกไม่ควรไม่
ๆใช่
เขาเรียกว่ากฎกติกาของเขาอะไรเงี้ยไกด์ก็บอกแล้วนะครับนี่มีส่งมาจาก
ครับ อ๋อ
ทางด้านของ คุณเสแลนนะครับสมน้ำหน้าครับห้ามไม่ฟัง โอ้โฮ
<laughs>
นี่ต้องใช้คำนี้จริงๆถ้าเขาบอกแล้วไม่ฟังแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแม่ลูกคู่เนี้ยผมคิดว่าหลังจากที่ผ่านทริปการเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรที่อื่นอะไรเงี้ยน่าจะไม่มีการกระทำอะไรอย่างงี้
อ่า ครับ
เกิดขึ้นอีกอะเนาะ
ก็คงคิดว่าถ้าเกิดว่าไกด์หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเตือนแล้วก็คงจะไม่ทำอะไรอีกแล้วแบบนี้
คิดว่าอย่างงั้นอะเนาะอืม ครับแล้วก็เจ้าผีที่เป็นเด็กเหมือนกับเด็กญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ไปนึกภาพครับคุณผู้ฟังครับคุณต้าอารมณ์คงจะเหมือนกับแบบน้องแบบเด็กจูออนน่ะแต่จูออนมันจะตัวขาวแต่นี่คือเขาจะเหมือนแบบไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนกันแต่ตัวเปื้อนดินน่ะแล้วมันลอยอยู่ข่นานคาบเขาเรียกว่าขนาบไปกับตอนที่เรานอนเนี่ยโอ้โฮ
อืม ครับ อ๋อ ใช
น่ากลัวมากพายุเข้าอะครับคุณต้า
ใช่ ครับ พายุเข้าครับฝนกำลังจะตกฮะ
<chuckles> อาจริงเหรอเออๆๆๆเอาๆๆดูแลตัวเองก่อนนะครับว่าจะคุยกันยาวเดี๋ยวน้องอาจจะต้องหลบฝนก่อนอ้าวไม่เป็นไรขอบคุณ
ใช่ครับ แถวนี้ฝนกำลังจะตก ครับ อ๋อไม่เป็นไรคุยได้ครับ
คุยได้อยู่ใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ใช่
วันนี้มาเล่าเรื่องผีปกติเล่าแต่ตอนกลางคืนเฮ้ยนี่มาเล่ากลางวัน
เฮ้ยผมบอกตรงๆนะผมตื่นเต้น
อ๋อ ใช่ไหม
ผมว่ากลางคืนไม่ตื่นเต้นเท่ากลางวัน
เออ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือฟ้ามันก็ยังสว่างเนี่ยมีเสียงรถลาคนเดินผ่านไปผ่านมา
ถูก เออ
มันก็แบบได้อีก feel หนึ่งผมก็แบบ
มันได้อีกฟีลหนึ่ง
พอผมใช่ใช่พอฟังแล้วแบบมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาน่าสนใจ
อืม
วันนี้ก็เลยติดต่อไปกับพี่ติ๊กเลยบอกว่าขอมาเล่าหน่อย
โอ้ยขอบพระคุณมากโอ้ยอย่าว่าแต่คุณต้าเลยผมเองมาจัดวันนี้ผมยังมือสั่นเลยนะจับเครื่องไม้เครื่องมือเฮ้ยโอ้โหตอนกลางวันตอนกลางวันคือมันต้องใช้แบบเหมือน
<laughs>
energy แล้วก็พลังงาน
ใช
ในระดับที่สูงขึ้นเพื่อที่จะใช้สมาธิแต่ว่ามันเป็นความแปลกความใหม่เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาตรงนะต้านะคุณผู้ฟังช่วงกลางคืนดึกๆเนี่ยอาจจะมีธุระปะปังอาจจะไม่ได้ฟังยาวกันทุกวันทุกคืนบางคนอาจจะต้องนอนก่อน
่ อื ม ครับ อ่า
อาจจะมาสะดวกช่วงกลางวันหลายคนนะฟังแห้งถูกป่ะ
ครับ ใช่
โอ้แต่นี่คือเป็นการฟังแบบสดๆเรียวๆเลยไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อรรถรสอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยอย่างคุณต้าเล่าเนี่ยเสียงลมมาก็ฟูฟูมฟัมรถวิ่งไปก็ไม่รู้ว่า10
อืม
ล้ออะไรเปล่า
<laughs>
นะฮะเอานะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากที่วันนี้อุตส่าห์สละเวลาให้เกียรติมาเล่ากับทางด้านของ The Shock X ในช่องกลางวันกลางวันเขาเรียกว่าเล่าผีกลางวันแสกๆนะครับ
เรื่องผีเนี่ยฟังตอนไหนก็น่ากลัวนะพี่ตั้มผมเชื่อแบบนั้น
จริงจริง
เออ
แล้วผมเป็นคนคล้ายๆต้านะถ้าเป็นช่วงแบบบ่ายสามนะบรรยากาศเหมือนฝนจะตกครึ้มๆเนี่ยเขาเรียกว่าโบราณเขาบอกว่าเหมือนเป็นช่วงเวลาตากผ้าอ้อมเฮ้ยมันได้อรรถรสนะแต่อาจจะไม่ได้ช่วงเวลาตากผ้าอ้อมพอดีเป๊ะเพราะช่วงนั้นจะอยู่สัก
<chuckles> เออ เออ ใช่ ครับ
5-6 โมงก่อนทุ่มแต่อันเนี้ยมันก็ได้อีก feel หนึ่ง เอา
แต่ที่ผมบอกตอนนี้ก็คือเมฆฝนมาเนี่ยมันก็ได้ feel อีก feel หนึ่ง <chuckles>
นะเล่าผีไปก็วิ่งหนีฝนไปเว้ยเอา
ครับ <laughs>
<laughs> เอาโอเคขอบพระคุณมากนะครับต้าเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมารับประสบการณ์กันอีกนะเนาะ ขอบคุณมากๆครับต้ารักมากแล้วเดี๋ยวที่เรานัดกันไว้ผมไปตามนัดแน่นอนนะครับโอเค
ได้ครับพี่ตั้มครับ ได้ครับพี่ตั้มขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ